สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับผมกับรายการ FarmHouse ครับผมรายการดีๆฮะที่จะพาคุณผู้ชมนะครับผมไปหา item เจ๋งๆ แล้วก็พาไปชมบ้านสวยๆนะครับผมสร้างแรงบันดาลใจนะฮะให้กับพวกเราทุกๆคนครับผมที่มีใจรักในเรื่องราวเกี่ยวกับงานสวน landscape หรือว่าบ้านดีๆครับวันนี้ฮะผมอยู่ที่นี่เลยอาณาจักรแคคตัสนี่คุณผู้ชมฮะ น้องน่ารักมาก เสียงเรียกร้องว่าอยากกลับบ้านไปกับเราครับวันนี้ผมพาคุณผู้ชมฮะมาหา item เจ๋งๆดีๆแบบนี้ให้คุณผู้ชมจะได้รู้ว่าแคคตัสจริงๆแล้วมันคืออะไรการดูแลรักษายากขนาดไหนและวันนี้ผู้เชี่ยวชาญที่อยู่กับเราฮะเป็นเจ้าของสวนแห่งนี้เลย นั่นก็คือพี่ชัยนั่นเองครับอยากรู้แล้วฮะเดี๋ยวเราไปเจอด้านในกันก่อนเลยดีกว่าว่า ไม่ใช่มีเพียงแค่นี้ฮะน้องๆมีมากมายหลากหลายเลยเราจะเรียกทุกอย่างเป็นน้องหมดฮะไม่ว่าจะเป็นเจ้าน้องคนนี้นะครับผม สายพันธุ์ที่หาชมได้ยาก ไปดูกันข้างในไปกันเลยฮะ ตอนนี้นะครับผมเรียกได้ว่าเราเข้ามาที่โรงเรือนแหละถูกต้องไหมครับพี่ชัย
ครับผม
ตอนนี้ก็คือแบบว่ามีมากมายหลากหลายโรงเรือนมากครับที่โคราชรีสอร์ทนะครับซึ่งถ้าเผื่อว่าคุณผู้ชมนะครับที่กำลังชมอยู่เนี่ยแน่นอนละฮะที่เราได้มานะครับสถานที่แห่งนี้กับสวนแล้วก็ฟาร์มนะครับแคคตัสของพี่ชัยต้องบอกเลยว่า ครอบคลุมมากมีเยอะไหมครับ
ก็ ถ้าเป็นจำนวนนะครับที่สวนกระบองเพชรโคราชเราก็ เน้นทำปริมาณไว้ก่อน
อืม
ครับก็จะเยอะกว่าสวนที่อื่นหน่อยหนึ่ง
ครับ
แต่ในเรื่องชนิด อย่างเงี้ยอาจจะมีน้อยหน่อยหนึ่งเพราะว่าส่วนมากเราก็ทำไม้ตลาดไม้ราคาถูกในส่งให้พวกพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยครับผม
ก่อนอื่นเลยผมถามพี่ชัยก่อนดีกว่าว่าทำไมถึงแบบว่าเลือกหยิบแคคตัสเข้ามาแล้วก็ประกอบอาชีพครับพี่ชัย
ครับ เริ่มตอนแรกเลยคือ มีตังก็เลยไปซื้อมีตังต้นมีตังทุนอยู่นิดนึงก็เลยไปซื้อมาขายแล้วมันเหลือ
อืม
แต่ก็ขายได้ทุนแล้วแต่ก็เหลือของอีกครึ่งหนึ่งอ่ะ
ครับ
ก็เลยลองทำเล่นดูทำไปทำมาก็เอ้ยมันก็ทำง่ายนี่หว่าก็เลยทำ มาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้แหละครับ
อืม อะไรที่เป็นเขาเรียกว่า แคคตัสจริงๆแล้วเนี่ยมันคือไม้พันธุ์ไหนเป็นจำแนกชนิดอะไรยังไงอะครับพี่ชัย
ครับที่จริงไม้ ที่เล่นๆกันอ่ะมันก็มี ไม่กี่สายพันธุ์นะแต่แต่ละสายพันธุ์มันก็มีปลีกย่อยไปเยอะมากเลย
อืม ครับผม
ครับอย่างตระกูลสมมติว่ายิมโนเนี้ยนี่ก็ธรรมดาธรรมดาเราแต่อยู่ในสายของยิมโนนี่ก็มีแบบเป็นร้อยๆตัวเลย
อืม
ครับ พวกยิมโนพวก
ตัวนี้ก็คือผมเห็นเนี่ยหลายบ้านเลยนะ
ครับ
แล้วก็หลายสวนนิยมเพาะใช่ไหมครับ
ครับเลี้ยงง่ายยิมโนก็เลี้ยงง่าย
อืม
ทนมาก ไม่รดน้ำสักปีก็ยังน่าจะไม่ตาย
ครับผม 1 ปีก็อยู่
ครับ
โอ้โห
ทิ้งไปแห้งๆเงี้ย1 ปีก็น่าจะไม่ตาย
แล้วเป็นไงบ้างครับพี่ชัยตั้งแต่พอเราแบบเปิดสวนมาเปิดฟาร์มของเรามาได้มีคุณผู้ชมหรือว่ามีแบบลูกค้าหลั่งไหลเข้ามาเยอะไหมพี่
ครับถ้าช่วงนี้นะครับถ้าช่วงปีนี้ก็ เยอะมากมากๆเสาร์อาทิตย์ก็คนก็เดินเต็มหมดเลย
อืม ทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราลองเดินไปดูนิดนึงได้ไหมฮะคือต้องบอกอย่างนี้ว่าจุดเนี้ยใช่ไหมครับพี่ชัยเราจะไม่ได้แบบว่าเราจะไม่ได้เน้นเกี่ยวกับในเรื่องของการขาย
เดินครับ ครับ ครับ
เป็นหลักเพราะว่าเรามีโรง
นะครับมีโซนที่ขายกับโซนที่แบบไม่ได้ขายเงี้ยแต่ก็สามารถเดินดูได้เงี้ย
อืม
พอได้ดูพอได้เกิดแรงบันดาลใจ
ครับผมเห็นนอกเหนือจาก พวกแคคตัสสายพันธุ์ต่างๆที่เราแบบว่าคุ้นชินกัน มันมีสายพันธุ์ที่แบบ คุณผู้ชมเข้ามาปุ๊บแล้วถามหาเป็นพิเศษอย่างเงี้ยมีไหมพี่ชัย
ถ้าช่วงนี้ก็มีพวก LB อย่างเงี้ย LB ตัวแท้ LB 2178พวก
อู้พี่ชัยมี LB ด้วย
ก็พอมีบ้างครับ
ผมอยากเห็นจังเลยครับ
แต่อยู่ทางหน้าบ้านครับตอน
อยู่หน้าบ้านโอเคเดี๋ยวเราลองไปดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ
ครับ
ต้องบอกอย่างนี้ว่าฟาร์มของพี่ชัยแล้วก็เขาเรียกว่าเป็นโรงเรือนของพี่ชัยนอกเหนือจากจะมีพวกแคคตัสหรือว่าจะเป็นเกี่ยวกับ ไม้กระถางต่างๆเนี่ย ยังเปิดบ้านให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องของไม้ที่เป็นไม้แบบว่า
ครับ
เขาไม่ได้ชอบน้ำอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ครับส่วนมาก คนที่เริ่มศึกษาเนี่ยเขาก็จะมาขอความรู้ เราก็ส่วนมากมันก็ไม่มีอะไรมากก็มีแค่เรื่องดินกับน้ำอะไรเงี้ย
อืม โอ้โห คุณผู้ชมครับอันนี้เป็นถือว่าเป็นแบบ ที่แรกๆเจ้าแรกๆเลยอะที่เราแบบว่าได้รับเกียรติจากพี่ชัยนะครับได้มาถ่ายทำกันขนาดนี้แล้วตอนนี้ฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูพี่ชัยผมเรียกว่าขุมสมบัติได้ไหม
ก็ไม่ถึงขนาดนั้นผมก็ ส่วนมากก็เป็นพวกแม่พันธุ์
ว้าว
อยู่ในกลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย
นี่ฮะ คุณผู้ชม การดูแลเขามันแตกต่างจากพันธุ์อื่นๆเยอะไหมพี่ชัยครับ
ครับดูแลเหมือนกัน ครับดูแลง่าย
อืม
ไม่ได้ต่างกันมากเลย ถ้าเป็นพวกตระกูล ไม้พวกนี้ ดูแลเหมือนกัน
ครับ
ครับดูแลง่ายตายยาก
ทำยังไงถึงเพิ่มมูลค่าให้กับต้นไม้ต้นแคคตัสของเราให้สูงขึ้นครับพี่ชัย
บางไม้บางอย่างนะถึงไม้จะ ชนิดเดียวกันแบบเดียวกัน
อืม
มันอยู่ที่การเลี้ยงของเราด้วยถ้าเราเลี้ยงไม้ได้สวยแบบ
ครับ
เนื้อสวยผิวสวยไม่มีคราบน้ำไม่มีอะไรเงี้ยมันก็ ทำให้ไม้เรามัน เพิ่มมูลค่าได้
ครับ
ครับถึงแม้จะเป็นชนิดเดียวกันเลยขนาดเท่ากัน แต่มันก็แล้วแต่เราเลี้ยงอ่ะถ้าเลี้ยงได้สวยไม้ก็แพงขึ้นได้ ครับผม
สุดยอดมากเลยครับผมคุณผู้ชมครับเรียกได้ว่าวันนี้ครบถ้วนอย่างมากเลยทีเดียวนะครับมีหลายคำถามแล้วก็มีหลายเรื่องราวครับที่เราอยากจะแบบพูดคุยกับพี่ชัยอีกมากมายเลยแต่เสียดายนะครับที่เวลาวันนี้หมดลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตรับข้อมูลข่าวสารความรู้แล้วก็เดินชมต้นไม้สวยๆเพราะว่าที่สวนของพี่ชัยแห่งนี้ครับมีความสวยแล้วก็มีเขาเรียกว่าอุดมสมบูรณ์ไปด้วยแบบว่าแมกไม้นานาพันธุ์ครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจครับพี่ชัยอยากจะเดินทางเข้ามาเยี่ยมชมที่สวนของพี่ชัยนี่ตั้งอยู่ที่ไหนแล้วก็ติดต่อได้ยังไงบ้างครับพี่
ครับก็ สวนเราก็มีหน้าเพจนะครับสวนกระบองเพชรโคราช
ครับ
ครับผมก็มีเบอร์โทรติดต่อ มีปักหมุดไว้ให้ด้วยครับ
โอเคฮะเอาเป็นว่าถ้าคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจแล้วก็อยากจะเข้ามาเยี่ยมชมนะครับที่สวนกระบองเพชรโคราชแห่งนี้ขึ้นให้แล้วนะครับด้านล่างตรงนี้พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ด้วยการเดินทางช่องทางการติดต่อแล้วก็อย่าลืมครับกับภาษาไทยพิมพ์เข้าไปใน Facebook นะครับกระบองเพชรโคราชนะฮะ
ครับสวนกระบองเพชรโคราช
สวนกระบองเพชรโคราชเข้ามาเลยครับไม่ใช่มีเพียงแค่นี้นะครับผมเรามีอีกมากมายหลากหลายโซนเลยฮะให้คุณผู้ชมนั้นได้มาเลือกซื้อเลือกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของพาน้องกลับบ้านพี่ผมขออนุญาตนิดนึงจริงไหมฮะเราเอาน้องไปตั้งหน้าคอมแล้วเขาดูดแสง
ก็ อันนี้ ไม่แน่ใจนะครับแต่ก็มีคนเขาพูดมาอยู่
<laughs> เขาก็ชอบเอาไปตั้งกันนะฮะเป็นอีกหนึ่งสิ่งครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นไอเทมเด็ดประจำบ้านและก็ประจำที่ทำงานของคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะครับสำหรับแคคตัสฮะในช่วงนี้เวลาดีๆแบบนี้สะสมต้นไม้ดูแลต้นไม้ดีๆแบบนี้นะครับผมถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเทมยอดนิยมและก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับ
ครับ
FarmHouse ครับบ้านกับสวนที่จะทำให้คุณนั้นมีความสุขกับไอเทมเด็ดๆเจ๋งๆกับพวกเราสถานีโทรทัศน์ KCTV นครราชสีมาวันนี้ผมและพี่ชัยต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับผมกับ FarmHouse สำหรับสัปดาห์ต่อไปเรามี trick และเทคนิคสวยๆครับกับการ innovation บ้านให้กับมีความร่มรื่นและก็สวยงามมากยิ่งขึ้นด้วยวันนี้ไปแล้วนะฮะพี่ชัยขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากฮะเดี๋ยวเราไปชมกันต่อดีกว่าพี่ชัยครับเป็นยังไงบ้างฮะ